ค่ะ คนสวยประจำหมู่บ้านของเรานะคะ คนที่จะพาเราไปหาปูกันนะ ล้างปู ล้างกั้ง ใส่ปูลงไปในหม้อ ใส่กั้งลงไป ใส่กั้งลงไป เต็มหม้อแล้ว เติมน้ำต้มลงไป ไม่ต้องมาก เอาสักครึ่งหม้อพอ จุดไฟตั้งกระทะ รอสุกพร้อมกิน สุกก่อนแล้วเอาขึ้นมารอปูต่อ นี่ พร้อมกินแล้วนะกั้ง อืม แลตะ น่าว่าร้อยแรง ไก่ปีแลตะ อืม ชิมดีปีกับหัวเทียม เตรียมทำน้ำจิ้มซีฟู้ด เลือกเอาเฉพาะดีปีสีเขียว พอจิ้มจนเนียนอ่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจิ้มต่อ ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลแว่นลงไปแล้วโขลกให้เข้ากัน ต่อด้วยลูกนาวและน้ำปลา หั่นลูกนาวแล้วบีบใส่ครก ใส่แป้งหวานสักหิดกันลอยลอยเสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟกินกันได้เลย กั้งพร้อมเสิร์ฟ ปูสุกแล้วพร้อมเสิร์ฟ กับน้ำจิ้ม
ตอนนี้ออกไว้บูนะ
อืม อร่อย